โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ในยูนิคอร์นรุ้งฟริ้งนะครับผมนะตู้หมุน8ที ยูนิคอร์นนะครับผมก็เป็นชุดยูนิคอร์นตัวนี้เลยนะครับผมจะแยกเป็น 1 2 3 4 5 6 มี 6 ชิ้นนะครับทุกคนนะ มีหัวอันนี้ก็น่ารักมากแล้วก็มีชุดนี้ด้วยนะ นี่ชุดนี้นะครับผม แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าหมุนแต่ละครั้งเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับผมมี9เพชร19 49 99 199 299 399แล้วก็499นะครับทุกคนเหมือนเดิมกิจกรรมนี้มาบ่อยมากเราเอาออก2ชิ้นที่เราไม่ต้องการนะครับย้ำว่าไม่ต้องการ ออกไป ครั้งแรก9หมุน ไปเอง19เว้ยเอ้า เอ้า รีบออกไปไหนล่ะ ก็อยากได้ชุดนี้ด้วยไง จะรีบออกไปไหนล่ะไปคนดูหมดตู้ไปผมอยากได้ชุดนี้ด้วย เนี่ย GM ก็เป็นงี้ พอรู้ว่าอีกชุดหนึ่งไม่มีก็ออกมาเร็วเลยเนาะ จริงนะคนดู ไปหมดไป ถ้าชุดนี้ผมมีผมบอกเลยชุดนี้ออกสุดท้ายไม่เป็นไรถ้า GM จะกลั่นแกล้งกัน ออกก็ดีใจแค่นั้นเองเดี๋ยวหมัดผมมาทำคลิปยากละกันนะครับทุกคนเวลามาดูคลิปจะได้ดูกันง่ายๆเดี๋ยวเรามารีวิวชุด2ชุดกันดีกว่าที่ผมได้นะครับ เอาอยู่ไหนอ๋ออยู่แพ็กเกจโทษทีครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดใหม่นะแต่ชุดนี้เป็นชุดเก่าที่เอามานะครับผมไม่มั่นใจนะ ย้ำแต่ชุดเก่ามั่นใจแต่ชุดนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวอันนี้ก่อนขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนรองเท้าก่อน โอเคแสดงว่าถุงเท้าเนี่ยมากับกางเกงนะครับทุกคน ถุงเท้ามากับกางเกงนะเพราะว่าใส่อันอื่นมีนะ มากับกางเกงนะครับเพราะฉะนั้น เราเอารองเท้าไว้ก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อก่อน ลองเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ ผมจะลองเดี๋ยวดูก่อน ผมว่าชุดมันก็น่ารักอยู่แล้วนะเอาจริงเดี๋ยว ไอ้หน้ากากไฟดู ไม่รู้จะไปไงเลยคนดูพูดจริงเดี๋ยวลองใส่แมสดีกว่า แมสสึ เว้ยทำไมตาแป๋วน่ารักจังวะ ดูดิคนดู <laughs> มันน่ารักหรือน่าโหดเนี่ย โหดปะ พูดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมลองหาชุดอื่นใส่ดูนะแต่ที่ผมคิดตอนนี้ก็คือชุดมันก็น่ารักอยู่แล้วนะ น่ารักอยู่แล้วไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะเอาจริง ผมว่าน่ารักอยู่แล้วอ่ะอย่าไปเปลี่ยนเขาเลย กางเกงแหละเดี๋ยวขอหากางเกงเปลี่ยนโอ้โห จากใจ จากใจเลย อย่าเปลี่ยนคนดู <laughs> ผมว่ามันน่ารักอยู่แล้วอ่ะอย่าไปเปลี่ยนเขาเลย เขามาแบบในตรีมนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวลองปีกนกนิดนึงก็ได้ อย่าเปลี่ยนเขาเลยนะคนดู เปลี่ยนแค่หัวก็พอ ไปเราก็คอมโบเซตนี้ไป นี่ไป เฮ้ยไม่ใช่ดิ หน้ากากไฟไงหน้ากากไฟอยู่นี่ อ่ะแบบนี้ไปคนดูถ้าจะเปลี่ยนอันนี้ในส่วนตัวผมนะทุกคนไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะไปเปลี่ยนจริงๆนะอันนี้แค่พูดเล่นๆขำๆนะ โอเคคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมตู้หมุน8ทีก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับ13 วันนับตั้งแต่วันลงคลิปนะครับทุกคนลงคลิปวันไหนนับไปอีก13 วันเด้อ โอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับผมนะ ก็ชุดนี้ สำหรับผมน่ารักนะ ยังไม่รีวิวอีกชุดหนึ่งเลยผมรีบไปไหนอะ ขออภัยด้วยนะทุกคน เหมือนผมมาพูดคุยเล่นอะเหมือนผมไม่ได้มาทำคลิปอะไร <laughs> เขาน่ารักอยู่แล้วอะอย่าไปเปลี่ยนเขาเลยคนดูชุดนี้นะสำหรับชุดนี้อีกชุดนึงล่ะ ชุดนึงคือชุดนี้คือมันมาเคยมาบ่อยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าไอดีผมไม่มี อันนี้คือเป็น ตาของชุดนะทุกคนตาของชุดที่แล้วนะ ใส่ตาไฟไป แล้วก็ หน้ากาก โอ้ยเออว่ะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ ผมใส่แต่หน้ากากไฟไว้คนดู ผมใส่แต่หน้ากากไฟผมว่าอันนี้แล้วก็อันนี้ก็น่ารักนะ นี่ เฟี้ยวเฟี้ยวจริง เสื้อไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเสื้อ แล้วก็มาใส่กับ อันนี้คือผมแนะนำแฟชั่นเฉยๆนะทุกคนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือเป็นการแนะนำเฉยๆนะเผื่อแบบ ทุกคนเบื่อที่จะแต่งเองแล้วแบบลองฟังผมแนะนำ เฉยๆชิวๆขำๆไปเด้อ ทุกคน ถ้าผมพูดอะไรไม่สุภาพเอ้ยถ้าผมพูดอะไรที่แบบ ไม่ดีหรือว่า อะไร <laughs> นั่นแหละคนดูที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกไปผมขออภัยด้วยนะอันนี้ผมทำคลิปแบบ แนวขำๆไม่เฉยนะแบบชิวๆไป มาแต่งตัวผมไปพูดอะไรวะเนี่ย ผมกลัวแบบ ดูเล่นเกินไปจนมันดูแบบอันเนี้ยไง ต้องบอกไปก่อนเด้อทุกคนเด้อดูเพื่อความบันเทิงขำๆชิวๆไปนะ นี่แหละ ชุดนี้คนดู ชุดนี้ คือผมชอบที่สุดคือผมเอามาแมทกับหน้ากากนี่แล้วก็ตัวตาตัวนี้คนดูผมปกติผมจะใส่แค่สีแดงแล้วก็ใส่ตาไฟอะไรแบบนี้ ผมเพิ่งรู้ว่าเอามาใส่สีฟ้าก็เท่เหมือนกัน ต้องลองแล้วนะคนดู โอเคคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมตู้สู่8ที ย้ำอีกครั้งนะครับเหลืออีก3วันนับตั้งแต่วันลงคลิปนะครับผมถ้าใครชอบก็มาสุ่มกันได้นะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ